เคยมีเรื่องผิดใจติ๊กแท้จริงเป็นพ่อสื่อจนได้แต่งงาน เรียกได้ว่าพิธีกรสาวหนูแหม่มสุริวิภาควงเพื่อนรักติ๊กกลิ่นสีแฉกันสนั่นทั้งเรื่อง ที่เป็นพ่อสื่อจนได้มาแต่งงานกับสามีบ๊อบบี้ พร้อมกับความสนิทถึงขั้นเคยเห็นอะไรอะไรกันมาแล้ว พร้อมเล่าวีรกรรมสุดแซ่บของพี่ติ๊กที่เมืองนอกทำเอาหนูแหม่มโกรธมากถึงขั้นอยากซื้อตั๋วกลับบ้านตอนนั้นเลย ทุกประเด็นในรายการคุยแซ่บโชว์ออกอากาศทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ที่มีพีเคปิยวัฒน์และเป็กกี้ศรีธัญญาเป็นพิธีกรดำเนินรายการ ติ๊กไม่ได้ตั้งใจจะจับคู่ฟ้าคงลิขิตพ่อบ๊อบบี้สนิทกับผม จนเขาบอกมีลูกชายมาจากอเมริกาเขาไม่เคยมาเที่ยวเมืองไทย พอเขาเจอหนูแหม่มเขาเห็นเขาชอบ เราก็สังเกตเขาบ๊อบบี้ไม่ธรรมดาพยายามให้ความสำคัญกับหนูแหม่ม เขาบอกว่าเขาชอบแต่แหม่มเขาไม่ชอบเลย หนูแหม่มเราเด็กมากตอนนั้นทำงาน ยี่สิบ นิดๆบ๊อบบี้น่าจะเห็นเราอยู่ในกลุ่ม เป็นผู้หญิงคนเดียวเขารู้สึกว่ามันเจ๋งแต่เราไม่รู้ว่าเขาคุยกันลับหลังยังไง แต่พี่ติ๊กมาบอกบ๊อบบี้มันชอบ เราก็บอกพี่ติ๊กไม่ได้นะ แต่เราก็ยังไม่มีแฟน เห็นเขาแล้วรู้สึกยังไง หนูแหม่มพี่รู้สึกเฉยมาก ยิ่งเขามาบอกว่าชอบพี่กลายเป็นยิ่งไม่ชอบ เมื่อก่อนพูดภาษาอังกฤษตลอด พูดภาษาไทยน้อยมาก แล้วใครมาจีบเราก็ไม่รู้ จีบหรือเปล่าก็ไม่รู้ ติ๊ก หนูแหม่มเขาโวยไปพูดภาษาไทยให้ได้ก่อนค่อยมาจีบ พี่ติ๊กสอนพี่บ๊อบบี้ให้ด่าเป็น ติ๊กก็ฝึกเวลาด่าให้น่าโมโห หนูแหม่มในวันนั้นเราบอกว่าถ้าเป็นเพื่อนอ่ะโอเค แต่ถ้าเป็นแฟนไปฝึกภาษาไทยให้คล่องก่อน แล้วค่อยมาจีบ เขาชนะใจได้ยังไง หนูแหม่มเขาก็เป็นเพื่อนที่ดี ติ๊กเขาไม่ใช่ผู้ชายธรรมดา คนนี้พิเศษ แหม่มโชคดีนะที่เจอคนนี้เขาพิเศษไม่เหมือนใคร หนูแหม่มเขามาบอกเราแบบนี้แต่พอเราบอกไม่ชอบไม่ต้องมาเลยไม่เอา แล้วตามมาต้อยๆ ลงเอยได้ยังไง หนูแหม่มเขาก็โยนไปโยนมา น้ำหยดลงหินทุกวันหินมันยังกร่อน บ๊อบบี้เขาเสมอต้นเสมอปลาย เป็นเพื่อนก็ได้ เราก็เป็นเพื่อนกันไปเรื่อยๆเลย ตอนนั้นเราเริ่มมีผู้ชายเข้ามาจีบ จนเรารู้สึกว่าบ๊อบบี้เป็นเพื่อนเถอะ ทุกปิดเทอมเขาจะกลับมาแล้วเรายังเด็กเลยรู้สึกว่าเป็นเพื่อนกันก่อน จนบ๊อบบี้เรียนจบมหาวิทยาลัยแล้วกลับมา เราไปอเมริกาเขาก็ดูแลเรา พอเขากลับมาเราก็ดูแลเขา ดูแลกันไปดูแลกันมา พวกนี้จะคอยแปลงสารทุกครั้ง บอกว่าบ๊อบบี้ไม่ต้องมาทุกวันก็ได้ เขาไปบอกว่ามาทุกวันนะ อยากเจอ เคยทักพี่หนูแหม่มว่าถ้าแต่งงานต้องแต่งงานกับต่างชาติ ติ๊กใช่แต่มันเป็นไปไม่ได้ หนูแหม่มเขาดูดวงเลยดูลายมือบอกสามี จะมาจากต่างประเทศมาไกลเลย สนิทกันมากถึงขั้นเห็นอะไรต่ออะไรแล้ว ติ๊กพี่เห็นป่าช้าร้าง น่ากลัวมากเราอยู่คนเดียว